ทำไม่ได้ เท่ากับโง่ เด็กเครียด กังวล ซึมเศร้า เกรดไม่ดี สอบตก การที่เกรดไม่ดี ไม่ได้แปลว่าเราโง่ การที่ทำให้เราคิดว่าเราโง่ อาจจะมาจากคำพูดของคนอื่น ทำไมสอบวิทย์ตก โง่จริงๆ เวลาเราโดนพูดแบบนี้ มันทำให้เรารู้สึกเราโง่จัง แต่เราไม่ใช่อย่างนั้นเลย คำพูดของคนบางคนก็มาตัดสินชีวิตเราไม่ได้ เพราะเราจะอาจจะเก่งด้านอื่นแทน ศิลปะ เราอาจจะเป็นคนที่ชอบวาดรูปเก่งด้านนี้ กีฬา เราอาจจะเก่งด้านกีฬา เช่น บอล กอล์ฟ ดนตรี เราอาจจะเก่งด้านดนตรี เช่น ร้องเพลง เล่นดนตรี เราเก่งได้หลายด้าน เพราะไม่มีใครเกิดมาโง่ เรามีความฉลาดที่แตกต่างกัน ไม่ต้องคิดว่าเราโง่ แค่เราตั้งใจเรียน มีความสุข ใช้ชีวิตให้มีความสุข ทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและสนใจ ก็จะสามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงออกมา คำพูดที่โดนพูดใส่มาไม่ได้แปลว่าเราจะโง่จริงๆ ก็อย่าคิดว่าเราโง่ บางครั้งเราแค่เก่งด้านอื่น ทำในสิ่งที่ถนัด แล้วเราจะมีความสุข